ไปเอาคะแนนไปให้หมดเลยกูไม่เอาแล้วคะแนนอ่ะกูไม่รู้ใจมึงหรอกชาตินี้กูก็ไม่มีวันรู้ใจมึง
โอ้ย
Record ครับ3 2 1
สวัสดีครับผมจือนะฮะตามคอนเทนต์ที่สัญญาคนดูไว้เทปที่แล้วที่แหลนมาทายใจเอ้ยที่ทายใจแหลนแล้วบอกเขาว่า
เออ
5,000 ไลค์
5,000 ไลค์
เราจะมาทำให้แหลนทายกูบ้างอะกูอยากจะรู้เหมือนกันว่าจะรู้ชีวิตกูมากแค่ไหนกันเชียว
โอ้ยยากแน่เลยอ่ะ
จริงๆ 5,000 ไลค์แล้วคนกดถึงเลยนะคนกดเป็นหมื่นนะคลิปเนี้ย
โอ้แต่กดเร็วมากอ่ะวันเดียวก็ถึงเลย
กดแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนวันนี้ก็เลยให้ชีพเตรียมคำถามมา15ข้อ
โอ้กี่ข้อผ่านให้กี่ข้อกูผ่าน
เท่าเดิม7 7.5 อ่ะ 7.5 เออ7 ก็ได้อยากจะรู้ว่าแหลมจะรู้ใจผมแค่ไหนเพราะว่ากูอ่ะชนะนะเว้ยรอบที่แล้วอ่ะ
<laughs> 7 ดิ 7 7 เออกูว่าพอสมควรนะ
เออเอามาวันนี้ให้จักรแหลนทายใจขงจื๊อครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充
โอเค
เราอยู่ในบรรยากาศใหม่ๆนะแบบว่า
feel แบบต่างประเทศ
ต่างประเทศมากๆแต่อยู่ข้างออฟฟิศออฟฟิศอยู่นี่
ชิวๆ
<laughs> เอามาถ่ายข้างๆออฟฟิศแล้วกันฝนตกนะ
ยืม location
เออยืม location เขาหน่อยเอ้าเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยแล้วกันชีพมาคำถามแรก
มา
ถามแรกนะครับอยากไปเที่ยวประเทศอะไร
จื้ออยากไปเที่ยวประเทศอะไรเหรอ
จื้ออยากไปเที่ยวประเทศอะไร
โอเค ไปเที่ยวนะประเทศนี้เนี่ยเคยไปเที่ยวมาแล้วแต่ว่าอยากไปเที่ยวอีก ว้าแค่เขียนก็ไม่ถูกแล้วไอ้เหี้ย
อ่า
มา3 2 1ปั๊บ
ว้า
เย้ ถ้าเป็นเจ๋งนะเหี้ยถูกแค่ข้อเดียวนี่แหละ
ก็พอประมาณ
ไม่กูอยากไปญี่ปุ่นเพราะว่าแบบเคยไปแล้วมันสวยมากๆเอาไป1คะแนน1คะแนน
กูรู้ใจมึงไง กูก็รู้ใจ
ก็พอใช้ได้อะแค่ข้อเดียวแต่ว่ามีตั้ง15ข้อ อาชีพว่าต่อ
ข้อที่สองนะครับหนังเรื่องโปรดคือเรื่องอะไรที่จื้อชอบ
โอ้ไอเจอไอ้เหี้ย
หนังเรื่องโปรดกูยังคิดยากเลยเนี่ยเอานี้แล้วกัน
กูเขียนถูกไหมเนี่ย
มา
ตื่นเต้น3 2 1
ปั๊บ
โอ้ โห
คนละจักรวาลเลยนะ
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ดีกว่า
เออแต่แฮร์รี่พอตเตอร์ก็ชอบมากๆสไปเดอร์แมนก็ชอบมากๆเอาไปครึ่งคะแนน
น่ะเห็นไหมกูก็ได้อยู่ปะ โห
แฮร์รี่พอตเตอร์ก็ชอบสไปเดอร์แมนก็ชอบไง
บ้าแล้วมึงโกหกกูมึงหลอกกูแฮร์รี่พอตเตอร์ everything ก็คือแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วมาตอบสไปเดอร์แมนมึงบ้าหรือเปล่า
โอเคคำถามต่อไปที่
คำถามที่สามนะครับสัตว์ที่จื้อชอบที่สุด
สัตว์ที่ชอบที่สุด
เอ้ยอย่าคิดเยอะดิ
มึงให้มึงรู้ซะบ้างว่าแบบว่ากูรู้สึกยังไงไอ้เหี้ย
อย่านะอย่านะมึงจะตบกูแกแล้วกูจะตบมึงให้
บอกเลยไม่มีทางถูกสัตว์ที่ชอบที่สุดว่า3 2 1
มันก็ต้องตอบง่ายๆอยู่แล้วเวลา
นกเพนกวิน
มันไม่ได้ มันไม่ได้ ต้องเป็นหมาเป็นแมวไม่ได้มึงเลี้ยงนกเพนกวินไม่ได้
กระจอกไอ้เหี้ยชอบกับแบบว่าเลี้ยงไม่เหมือนกัน
โอ้โหไม่แฟร์เลยอ่ะ
เอาตอนนี้แหลนกี่คะแนนแล้ว
ศูนย์ฮะ
ศูนย์บ้าคะแนนครึ่งแล้ว
คะแนนครึ่งคะแนนครึ่ง
คะแนนครึ่ง
ข้อเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ข้อ3เหรอ
ข้อที่สามต่อไป
โอ้ศูนย์กูศูนย์ มึงบ้าปะเนี่ยมึงเลี้ยงนกเพนกวินไม่ได้
เดี๋ยวทุกคนเข้าใจยังทำไม EP ที่แล้วกูก็บ่นแบบมันเนี่ย
แต่กูไม่ได้ถามยากขนาดนั้นคำถามกูอะคำตอบมันก็ไม่ได้ around the world ขนาดนั้นน่ะ
โอเค ต่อ
ข้อที่สี่นะฮะจื้อมันชอบกินชาหรือกาแฟ
โอ้ย
ตอบแกฟังได้ปะ
นี่แกฟ้าโอ้ยเหี้ยทนโทษเลยเหี้ย แบบทนโทษอยู่ตรงเนี้ย
รอมึงตอบชาดิกูตบมึงให้
อ๋อเปิดไปให้จบๆไป กาแฟ
กาแฟ
ก็ต้องกาแฟอยู่แล้วแหละ
กี่คะแนนแล้ว
3
3ได้ไง2 คะแนนครึ่ง
สอง สองคะแนนครึ่ง
ตอนนี้กี่ข้อละ 4 เออ
สี่ข้อ
ก็ได้อยู่ไหมล่ะ
2คะแนนครึ่งไอ้เหี้ย
ก็ครึ่งนึงอะ
โอเคมึงก็ช่วยนับหน่อยสิไอ้เหี้ยชีพ
สองสองครึ่ง
กรรมการคุยอะไรเนี่ยมาชีพต่อ
ข้อที่ห้า เขาหรือทะเล
เขาหรือทะเล
ภูเขาหรือทะเล
ภูเขาหรือทะเลเหรอมึงไม่รู้ใจกูหรอก
ถ้ามึงตอบน้ำตกกูจะเตะมึงให้
เออกูไม่ตอบน้ำตกหรอก
ไอ้จื้อมันชอบป่าดิบชื้น
เออ
ไม่ไป
มึงไม่มีทางได้คะแนนกูเลย
นะ
3 2 1ป้าบอวกาศ
ครับ เอากา
อวกาศ
กูจะทำยังไงกับมึงดีฮะมันมีแค่เขากับทะเล
กูบอก กูก็บอกมึงแล้ว
มึงตอบอวกาศทำไม
บอกแล้วไม่มีทางตอบกู
แสดงว่าคะแนนก็เป็นของกู
ไม่
ไม่กูต้องได้กูได้3คะแนนไม่ได้ 3 คะแนนข้อดีไอจื้อนิสัยไม่ดีต้องได้3คะแนนกูต้องได้ 3
ช่องกู ไม่2คะแนนครึ่งเหมือนเดิมชีพ ไม่ มาข้อต่อไป
นะ
คะแนน
ข้อต่อไปข้อนี้ไม่มีคะแนนนะครับ
โอ้ยไม่แฟร์เลย
ที่ข้อต่อไปเลยข้อต่อไปเลย
ข้อที่หกนะฮะ
โกงว่ะ
ชอบสีอะไร
โอ้ยสบายเลยเนี่ยกูชอบสีอะไรวะ
สีดูหุ้ม
ซุ่มดูชมพู
เออ
อยู่หลังกล้องก็อยากเล่นเฮ้ยชี้มานั่งถามตรงนี้มา
กูยังมีคำถามตายตัวอยู่
โอเคชี้ถามว่าอะไรนะ
ถามว่าชอบสีอะไร
ชอบสีอะไร
อ่า
สีเหยสีเหย
เอาให้มันเป็นสี
อุ้ยสเลด สเลดอีแลนด์
อุ้ยโมโห สีที่มันมีอยู่จริงอะ
สีที่มีอยู่จริงโอเค
ถ้าอย่างนั้นมึงก็ไม่ต้องให้กูได้คะแนนแล้วงั้นน่ะ
ไม่กูไม่เคยแบบระบุไงว่ากูชอบสีอะไรอะที่กูชอบสีอะไรวะ
อ่า
โอเคเดี๋ยวกูตอบคิดไม่ออกจริงว่ะสาบานเลยเอานี่ก็แล้วกันมา มึงจะตอบทีหลังทำไม
กูก็ไม่ได้รอมึงอยู่แล้วน่ะเพราะยังไงมึงก็ตอบไม่ตรงที่เขาถาม
แต่มึงก็ถ่ายไปผัวเป็นเมียเชียร์
ไม่เกี่ยว
พร้อมแล้วนะครับสามสองหนึ่งหัน
โอ้ยแหลนเหรอ ชอบสีคราม เนี่ยสีนี้เลย
ไปเอาคะแนนไปให้หมดเลยกูไม่เอาแล้วคะแนนอ่ะ กูไม่รู้ใจมึงหรอกชาตินี้กูก็ไม่มีวันรู้ใจมึง
โอ้ยงอนนะ งอนทำไมอ่ะ
แล้วมึงไม่ตอบดีๆเล่า
ต่อบีต่อบีต่อบี ต่อดี
ไม่
มึงเห็นนิ้วก้อยอันป้อมกูไหมกูอุตส่าห์ยื่นมาว่าแบบว่า
นี่
โอเคต่อไป
ข้อต่อไปข้อที่7นะฮะชอบออกไปข้างนอกหรืออยู่ในบ้าน
ชอบไปข้างนอกหรืออยู่ในบ้านดีนะฮะ ชอบข้างนอกอยู่ในบ้านดีนะฮะ
มันมีแค่สองช้อยแล้วมึงตอบไปอวกาศอีกนะ
โอเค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 เอาสองช้อยครับ
มึงไม่ต้องเอาคะแนนให้กูแล้ว
ครับผมครับอย่ามาโกรธงอนกันเลยมา
3 2 1
ปั๊บ ดีใจดีใจถูกเขาบ้างเลย
ถูกแล้วแหละเมื่อกี้ยิ้มแป้นแหละ
ยิ้มแป้นเลยนะรู้ใจผัวเฮีย
ข้อที่8นะฮะชอบกินอะไรมากที่สุด
มันคำถามกว้างอะชีพ
ไหนบอกเลยว่าชอบกินตีน
โอเคโอเคกูตอบแบบกว้างมากเลยนะอีแหลนน่าจะถูกนะข้อนี้โอเค
3 2 1
เนื้อ มันอาหารนะก็ต้องถามว่าชอบดื่มอะไรมากที่สุดดี
ขอโทษ
ยอมรับไหม
ยอมรับ
แค่นั้นแหละเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบยอมรับความจริงไปสักเท่าไหร่เลย
แล้วชอบกินเบียร์ไหมล่ะ
ชอบกินเนื้อแบบพี่โตเนื้อแบบพี่โตเนื้อแบบพี่โตเนื้อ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 แบบพี่โตเนื้อแบบพี่โตอ่ะใช่ไหม
แล้วพี่ตูน
เฮ้ยแล้วมันพี่ตูนกี่คะแนนแล้วชีพ
ปล่อยมันไปเลย
3 ครึ่ง
3 ครึ่ง
ข้อที่8
ข้อที่8แล้วโอ้โหแหลนจะชนะไหมเนี่ยมา
ข้อที่9นะครับกลางวันหรือกลางคืนกลางวันหรือกลางคืน
กูโมโหกูแล้วจื้อ
ไป
โอเค ใช้ได้ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
ข้อต่อไปข้อที่10นะครับ เวลาว่างชอบทำอะไร
โอ้โหโคตรกว้าง
โอ้ โห โหกูตายอีกแล้ว
เวลาว่างชอบทำอะไรเหรอ
กูตายอีกแล้ว
เหี้ยอะไรเนี่ยคำถามมันกว้างเกินกูว่าตอบกว้างแล้วกันนะเพราะว่ากูไม่ทำอะไรนอกเหนือจากนี้ละ3 2 1
3 2 1
เย้เด้อผิดนะครับอีแหลมตอบเล่นโทรศัพท์กูเล่นมือถือนะครับเล่นมือถือเล่นโทรศัพท์
อ๋อ
กูจะเอาแกงลงก็ได้
โทรศัพท์อาจจะเป็นโทรศัพท์บ้าน
เอาไปโทรศัพท์บ้านก็ได้เล่นเอาโทรศัพท์บ้านกูจะ ไม่ได้แหลนผิดเอาไปครึ่งคะแนน
เท่ากับ
กูจะชนะอยู่แล้วอ่ะ
ไม่ครึ่งคะแนนพอ
ไม่ได้มันเหมือนกันนะ
มือถือกับโทรศัพท์ไม่เหมือนกัน
ไม่ได้
โอเค โอ้ยจะร้องไห้แล้ว เอามาต่อเร็วเร็ว
ต่อเลยต่อเลยข้อ11ชอบฟังเพลงแนวไหน
กูฟังทุกแนวนะเอาจริงๆแล้วอะ
แนวตั้งอะไรอย่างนี้แน่นอน
ใช่เนี่ยอะไรอย่างแนวเพลง
ต่อแนวเพลง
ดูซิว่าจะมาแนวไหน
ตอบดีถูกต้องแล้ว3 2 1
3 2 1 ปั๊บทุกแนว ถูกให้
ให้ถือว่าให้นะฮะ5 ครึ่งแล้วคะแนน5 ครึ่งแล้ว
ครึ่งแล้วโอเค
กูยังไม่เคยทำให้มึงดูแย่เลยอ่ะ
ถามต่อไปนะครับ จื้อชอบแต่งตัวแนวไหน โอ้โหแล้ววันนี้ใส่แนวนี้มา
ความจริงก็ไม่มีแนวแต่งตัวอะไรมากมายหรอก3 2 1ปึ๊บ
3 2 1
เสื้อยืดของเสื้อ กูแนวตลกเลยเพราะว่าถ่ายคลิปบ่อยเวลาถ่ายคลิปบ่อยกูจะชอบแบบแนวตลก
ก็แนว เสื้อยืด
นี่ไม่ใช่เสื้อยืดนี่เสื้อมอห้อม
ใช่อะเสื้อยืด
แต่ใส่เสื้อมอห้อมทับ
ก็ข้างในก็คือเสื้อยืดไง
ผิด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 จบถามต่อไปชื่อถามต่อไป
คำถามต่อไปนะครับข้อที่13นะครับใส่รองเท้าเบอร์อะไร
กูได้อะไรบ้างอะ
ใส่รองเท้าเบอร์อะไร
เบอร์อะมันก็มีเลขอยู่แค่นั้นน่ะอย่าฉีกมากได้ไหมแค่นี้กูก็ดูแย่จะตายอยู่แล้ว กูเนี่ยรู้ใจมึงมากกว่าที่มึงรู้ใจกูอีกแต่ดูทำให้กูดูแย่มากเลยตอนเนี้ย
มา3 2 1เบอร์ลินครับใส่เบอร์ลิน ได้ 10.5 คือเบอร์อะไรอ่ะ
ก็เบอร์ 10.5 ไง10 ครึ่งอ่ะ
บ้ามึงอ่ะ10 ครึ่งคือใหญ่มากเลยนะเว้ย
อ่ะแล้วมึงใส่เบอร์อะไร
44
44นู่น 10กูใส่8
อ่ะแล้วมึงใส่อะไรอ่ะ
8.5
เกินไป
หรอ
มันมีไซส์ผู้หญิงกับไซส์ผู้ชายแหละแค่นี้มึงก็ผิดแล้วเนี่ยกูเบอร์ลินกูใส่เบอร์ลินนะครับทุกคน
ไปเอาไปเลยกูไม่เอาแล้วคะแนนอ่ะกูไม่เอาแล้ว เอาไปเลย
โอเคเทียบกี่ข้อแล้วเนี่ย
เหลืออีก2ข้อสุดท้ายครับ
อีก 2ข้อแหละข้อนี้มึงต้องถูกหมดถึงจะชนะ
ข้อที่14นะครับชอบเล่น Facebook หรือ IG
จะลอกกับพี่อะไร
นี่เราก็ตอบอ่ะ
นี่เดี๋ยวลอกข้อสอบพี่อ่ะเอายังมันเขียนยากมากเลยไง Facebook IG อะฮะช้าเหลือเกิน ผิดแล้วกูชอบเล่น IG ภาษาอังกฤษกูไม่ได้ชอบเล่น IG ภาษาไทยขนาดนั้นจริงๆแล้วไม่ชีพใช่ไหม
ใช่ IG ต้องภาษาอังกฤษ
ใช่ปกติ
พี่ มึงจะเป็นปรปักษ์กับกูเหรอ
ไม่ปกติชอบเล่น IG ภาษาอังกฤษจริงๆ IG ภาษาไทยไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่แต่ก็ให้สงสารข้อสุดท้ายอ่ะ
ให้ ข้อสุดท้ายแล้วครับ
โอเค
ข้อที่15นะฮะ
แหลนต้องถูกข้อนี้เท่านั้นใช่ไหมถึงจะผ่าน
ได้ครับ ถึงจะผ่านเลยนุ่มนวลหรือซาดิส
โอ้โห
แบบตอนซัดกันอ่ะมึงก็จำได้อยู่ตอนที่เราทำอ่ะนะมึงก็จำได้อยู่อ่ะ
เออ
นี่
เลอะเทอะ
เหลือเถอะข้อนี้แหลนต้องถูกเท่านั้นถึงจะผ่าน
ใช่
3 2 1 ปึ๊บ
3 2 1
กูนุ่มดิด แล้วแต่จังหวะที่แบบจะอยากจะนุ่มด้วยอะไรนั่งก่อน แล้วแต่จังหวะที่อยากจะนุ่มนวลหรือซาดิสไง คนนุ่มดิดประมาณนี้แล้วกันเนาะแบบว่าไอแหลนก็ไม่ค่อยรู้ใจขงจื๊อเท่าไหร่นะครับก็ขอโทษด้วยที่แหลนทำให้แบบคนดูหลายคนผิดหวังนะ
ได้ครับ
ว่าแบบเหมือนจะรู้ใจแต่ก็ความจริงไม่ได้รู้อะไรเลย
เจ็บว่ะ
สรุปคะแนนกันก่อนดีกว่า แหลนได้ไปทั้งหมด7 ครึ่ง
แย่ว่ะรู้สึกแย่
7 ครึ่งเองเหรอแหละตั้ง15ข้อเลยนะเว้ย
เจ็บไปเจ็บว่ะ
เจ็บว่ะเจ็บไหวนั่นแหละ โอเคครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะถ้าอยากให้มีคลิปขงจื๊อทายใจสุรชีพ
เออ
กดไลค์ให้ถึง
10 ไลค์
อุ้ยน้อยไป7ไลค์กดไลค์ถึง7ไลค์จะมาทายใจสุรชีพกัน
ไม่เอา5พอ5ไลค์
อุ้ยน้อยไปดิ
ไลค์หนึ่งไลค์หนึ่ง
3พอ
3ล้อเล่น 5,000 เหมือนเดิมนะ 5,000 ไลค์แล้วจะเปลี่ยนคู่จิ้นแล้วจะไม่จิ้นกับแหลนแล้วไปจิ้นกับชีพแทน
โอ้บอกว่าไม่มีใครรู้ใจจื้อเท่าตัวมันเองหรอก
ใช่ใช่แหลนไม่รู้ใจ
โอ้
ไปหาชีพดีกว่า
โอ้ โอ้เลิกแล้วเลิก
เอาแล้วไง
งอนจริงงอนจริง
เดี๋ยวก็ไปง้อหลังกล้อง
งอนจริงแล้วหลังกล้องก็โอ้ยเดี๋ยวมึงเจอแท่งหายงอน
โอ้
แป้งหายงอน
โอเคใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องขงจื๊อด้วยนะครับมีเสื้อเทปจ้าบที่ขงจื๊อสโตร์มีแก้วเยตีแบบเยอะแยะมากมายด้วยแก้วเยอะมากแล้วก็มีไฟแช็ก
แก้ว มีไฟแช็ก ใช่ แต่ว่าต้องรีบสั่งนะแก้วเดี๋ยวหมดนะ
แก้วจะหมดแล้ว โอเค
แล้วเจอกันใหม่
แล้วก็ขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขในการดูคลิปของขงจื๊อ
ความสุขในการดูคลิปของจื้อ
อยากให้ขงจื๊อทำอะไรก็ลองคอมเมนต์ดู
ใช่
เราจะพยายามตามใจคนดูให้ได้เยอะมากที่สุดนะครับผมตอนนี้ขงจื๊อจักรแหลนและสุรชีพ
ขอแมวไปก่อนสวัสดีค่ะ
เอ้ยขอแมวเหรออย่าเล่นมุกขอแมวไปก่อน
แมวไปก่อน
ขอแมวไปก่อนตอนนี้จื๊อสุรชีพและจักรแหลนขอ
ลาไปก่อน
ม้าไปก่อน
มาไปก่อนนี่แหลนลาไปแล้ว
เอาละ
ไม่ได้นัดกันเลย มันอยู่ไกลกันไงมันอยู่ไกลกันขอลาไปก่อนนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเลิก เลิก
ก็มึงไม่รู้ใจจริงๆจอก
เลิกเลิก เออไม่รู้ก็ไม่รู้ก็เลิกแค่นั้นแหละ
จอกบอกเจ๋งนี่ยังจอกบอกเจ๋ง
โอ้ยจื้อ
เข้าใจ ที่เธอเข้ามาทำลายความรู้สึกดีๆที่มีให้ เธอมาเข้าในใจเพื่อทำร้าย